สวัสดีครับทุกคนผมเต้นะก็ในวันนี้นะครับเราจะมาทำการทดลองลูกโป่งฟองฟูนะฮะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรแต่ผมจะเรียกอย่างนั้นละกันนะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะโอเคอันดับแรกเลยนะก็คือน้ำส้มสายชูนะครับผมนี่เลยแล้วก็เบกกิ้งโซดานะครับสีผสมอาหารนะแล้วก็ขวดเปล่าผมก็มีทั้งขวดเล็กขวดกลางแล้วก็ขวดใหญ่เลยนะครับดูซิว่าขวดไหนจะแบบมีประสิทธิภาพสูงสุดนะแล้วก็ลูกโป่งนะฮะนี่ครับลูกโป่งก็ได้เตรียมมา3ขวด3ลูกนะประมาณนี้เลยครับทุกคนโอเคครับตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะพร้อมทำการทดลองได้แล้วนะฮะทุกคนก็ท้ายคลิปมีไฮไลท์ด้วยนะครับเดี๋ยวรอติดตามนะก็โอเคมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับอันดับแรกนะเราก็จะเริ่มจากขวดเล็กแล้วกันนะฮะ เปิดฝาขวดออกเลยครับแล้วจากนั้นก็ เทสิ่งนี้ลงไปเขาเรียกว่าน้ำส้มสายชูนะครับเอาขวดพวกนี้มาไว้นี่ก่อนแล้วกันเพื่อไม่ให้เคืองนะโอเคเทลงไปครับบีบลงไปเลย สักครึ่งขวดผมคิดว่าน่าจะพอดีพอดีแล้วนะครับทุกคนนะจากนั้นเราจะเอานี่แล้วกันนะฮะก็จะเป็นสีผสมอาหารนะครับเพื่อความสวยงามนะ แล้วมันแกะยังไงวะเนี่ยโอ้โห โอเคเปิดแกะอย่างนี้เลยแล้วกันครับ <laughs> ไม่มีที่แกะมาให้นะนี่โอเคตัดลงมาเลยครับผมเทใส่มือผมเฮ้ยทุกคนครับมันเขียนว่าสีเหลืองนะแต่ว่าดูในมือผมสีมันเป็นสีส้มชัดๆเลยนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวลองผสมในน้ำดูนะครับดูที่จะเป็นสีอะไรโอ้ทุกคนดูดิ เฮ้ยมันกลายเป็นสีเหลืองจริงๆ <laughs> ทั้งๆที่ผงมันเป็นสีส้มนะแต่ก็เวลาผสมกับน้ำปุ๊บเป็นสีเหลืองนะครับดูนี่สิ ว้าวเยี่ยมเลย มาจากนั้นก็เอาลูกโป่งมาครับลูกโป่งเอาสีที่ชอบเลยนะฮะทุกคนแล้วก็จากนั้นก็ยัดเบกกิ้งโซดาลงไปนะครับผมโอเคทุกคนตอนนี้ผมคิดว่าผมใส่เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ครับหวังว่าทุกคนจะเห็นนะเพราะมันอาจจะอยู่ไกลเกินไปมาเดี๋ยวจากนั้นก็เราก็จะทำการเอาลูกโป่งนี้นะฮะมาครอบใส่นี้เลยนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะขวดนะโอเคครอบใส่เลยอย่าเพิ่งทำให้เบกกิ้งโซดาส่งไปนะครับแค่ครอบไว้เฉยๆนะ โอเคครอบไว้เสร็จแล้วก็พร้อมแล้วก็ กลับหัวมันขึ้นเลยนะทุกคนโอ้โหมันขึ้นเลยโอ้ยทุกคนดูดิมันพองกันทุกคน โอ้โหทุกคนโอ้โหทุกคนครับดูดิมันพองขึ้นนะว้าว ขนาดขวดเล็กๆนะเนี่ยถ้าเป็นขวดใหญ่กว่านี้จะเป็นจังไดวะเนี่ยโอ้โห ขวดเล็กก็ได้เท่านี้นะเดี๋ยวเราลองมาดูขวดที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้นะว่าจะเป็นยังไงทำเหมือนเดิมกับขวดเล็กเลยครับขวดใหญ่นี้บีบเข้าไปเลยโอ้ยเย่ รอบนี้เราจะใส่สีผสมอาหารสีเขียวเข้าไปนะฮะทุกคนครับดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมลองเทออกมาใส่มือผมก่อนนะว่าผงมันเป็นสีอะไรเฮ้ยเดี๋ยวทุกคน ผมงงมากๆเลยนะดูสิครับผงมันเป็นสีส้มนะแต่ว่ามันบอกว่าสีเขียวเลยซะงั้นโอเคมาลองใส่ดูนะดูซิมันจะเป็นสีเขียวตามที่เขาพูดจริงไหมผงแม่งก็เป็นสีส้มแล้วอุ้ยทุกคนโอ้โหดูนี่สิเฮ้ยเป็นสีเขียวจริงๆนะฮะทุกคนครับ <laughs> แต่ผงมันเป็นสีส้มนะแต่พอใส่ปุ๊บเป็นสีเขียวเลยนะครับดูดิ ว้าว สุดยอดเลยมาเมื่อขวดสีเขียวก็ต้องมากับลูกโป่งสีเขียวใช่ไหมครับจัดไปโอเคใส่เบกกิ้งโซดาลงไปโลดโอเคทุกคนใส่เต็มแล้วนะก็มาเดี๋ยวเรามาลองดูกับอันนี้ดูเลยกันดีกว่านะฮะสีเขียวจะเป็นยังไงเอ่ยขวดระดับกลาง โอเค ไปดูกันเลย one two three พร้อมแล้วใช่ไหมใส่ลงไปโลดโอ้เย่ทุกคนโอ้โหทุกคนดูมันพองขึ้นสิ ว้าว โอ้โห เฮ้ยทุกคนดูดีๆนะครับรู้สึกว่าน้ำมันจะขึ้นไปแบบโอ้โหถึงครึ่งของลูกโป่งเลยนะ ว้าวโอ้โหทุกคนมันยังไม่หยุดโตนะทุกคนโอ้ทุกคนดูสิถ้ายิ่งไงเขาเรียกว่าอะไรนะครับถ้าขวดระดับกลางมันยังได้ขนาดนี้นะผมว่าขวดใหญ่แม่งระเบิดใส่หน้าเอ้ยกลัวระเบิดชิบหายเลย โอ้ทุกคนมันยังไม่หยุดโตอะทุกคนผมกลัวมันระเบิดมากอู้ตอนนี้มันตึงมากเลยทุกคน ไม่ระเบิดเลย โอ้ ถ้าระเบิดนี้ อย่าระเบิดนะเว้ยขอร้องพี่ครับพี่ครับผมขอร้องครับ โอเคนะไม่ระเบิดนะ โอเคยังไม่ระเบิดนะครับผมโอ้ยตกใจตกใจ ที่จริงจำนวนเบกกิ้งโซดามันเท่าเดิมนะครับเพราะลูกโป่งมันลูกเล็กไงผมก็ใส่ได้เท่าเดิมแต่ว่ายิ่งจำนวนไอ้น้ำส้มสายชูมันเยอะขึ้นดูสิครับความแตกต่างนะ ว้าวสุดยอดเลยครับทุกคนเราจะมาวางไว้ด้านข้างก่อนแล้วกันอันนี้ใหญ่เกือบมันจะแตกแล้วนะคือตอนนี้มันตึงมากนะครับทุกคนผมคิดว่าถ้าเป็นขวดใหญ่กว่านี้มันต้องตุ้มแน่นอน <laughs> โอเคขวดใหญ่นะครับทุกคนมาใส่ลงไปโลดทีนี้ บีบลงไปเลยโอ้โหผมว่าขวดน้ำส้มสายชูเดียวไม่น่าจะพอนะเดี๋ยวผมเปิดขวดใหม่ใส่ลงไปนะครับ หมดขวดแรกนะครับผม โอเคขวด2จัดการไปเลยผมจะใส่ให้ได้ครึ่งหนึ่งของขวดใหญ่เลยนะครับทุกคนครับใส่ให้หมดเลยแล้วกันมันครึ่งขวดแล้วนะฮะใส่ให้มันหมดไปเลยนี่โอเคครับเรียบร้อยครับสวยงามครับทุกคนมาก็โอเคสำหรับสุดท้ายลูกโป่งสีแดงแรง3เท่า โอเคใส่เบกกิ้งโซดาลงไปเลยนะฮะทุกคนครับโอเคครับทุกคนผมตื่นเต้นมากเลยนะอันนี้ผมก็ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปเต็มแล้วนะครับผมมันก็เลยตั้งได้แบบนี้นะก็ขวดเล็กก็ลูกเล็กขวดกลางก็ลูกใหญ่เกือบแตกนะฮะแล้วขวดใหญ่มันจะลูกใหญ่จนแตกเลยไหมโอเคทุกคนไปดูกันเลยดีกว่า <laughs> ดูที่จะเป็นยังไงนะฮะทุกคนครับโอเคใส่ลงไปเลยอู้ผมเสียวมากเลยนะ โอเคใส่ลงไปใส่ลงไป โอเคโอเคครับทุกคนโอเคครับผมใส่ลงไปแล้วนะทุกคนครับใส่ลงไปแล้วนะเอาเลยจัดเลยโว้โอ้โห โอ้โหทุกคนครับว้าวโอ้โอ้ โอ้ ว้าวเนี่ยมันต้องแตก โอ้ทุกคนโอ้ ว้าวโอ้ โอ้สุดยอดไปเลยนะทุกคนครับดูเสื้อผมสิ โอ้โหมันแตกแล้วน้ำเกือบกระเด็นเข้าตาผมเดี๋ยวไปล้างหน้าก่อนนะโอเคครับทุกคนก็เมื่อกี้ผมว่าผมลืมอะไรไปใช่ไหมครับคือลืมใส่สีผสมอาหารนั่นเองนะครับโอ้โหโคตรพลาดเลยนะโอเคแต่ไม่เป็นไรครับมาเรามาทำใหม่ได้นะรอบนี้โอเคใส่ลงไปเลยบีบเข้าไปเลยวู้ฮู้ โอ้โหใส่เข้าไปเยอะๆเลยครับเพื่อให้แบบมันเกิดประสิทธิภาพที่สูงสุดนะครับทุกคนไหนๆก็ไหนๆแล้วผมใส่หมดขวดนี่เลยแล้วกันให้มันเต็มขวดใหญ่เลยนะทุกคนครับโอ้โหทุกคนดูสิมันเกือบเต็มขวดใหญ่นะ ก็รอบนี้ก็อย่าลืมที่จะใส่สีผสมอาหารนะครับผมเราจะใส่สีไหนดีวะ เอาเป็นสีม่วงแล้วกันนะฮะผมชอบสีม่วงครับอุ้ยอันนี้มีที่เปิดให้สวยพี่สวยโอ้โหสีผสมอาหารสีม่วงนะฮะแต่ว่าผงมันเป็นผงแบบสีน้ำตาลนะครับดูซิว่ามันจะเป็นสีม่วงจริงไหมนะโอเคใส่ลงไปเลยป๊าบโอ้โหทุกคน ดูดิเป็นสีม่วงจริงด้วยนะ โอ้โห ดูสิครับเขย่าก่อน คือเขย่าโอเคเป็นสีม่วงจริงๆนะครับผมสวยเยี่ยมไปเลยมา จากนั้นนะครับแล้วก็รอบนี้เราจะไม่ใช้ลูกโป่งเหมือนเดิมแล้วนะเพราะเมื่อกี้เราก็ใช้ลูกโป่งไปนะฮะแต่รอบนี้ครับเราจะใช้นี่ถุงยางอนามัยโอเคจัดไปแกะถุงยางอนามัยออกมาเลยทุกคนป้าบแกะออกมามันจะรั่วไหมเนี่ยผมแกะแรงไปไหมโอเคครับ ได้มาแล้วนะฮะอันดับแรกเดี๋ยวผมต้องทำให้มันแบบ คลายตัวออกมาก่อนนะครับ โอเค ทำให้มันคลายตัวออกมาเลย อ่ะผมคิดว่าเท่านี้น่าจะเพียงพอไหมแล้วก็เราก็จะใส่เบกกิ้งโซดาลงไปเลยเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวลองเป่าดูนะ โอ้โห เป่าได้เป่าได้ใส่ลงไปโลดให้มันเต็มไปเลยนี่ใส่ลงไปใส่ลงไปโอเคทุกคนผมใส่เต็มแล้วนะเฮ้ยมันเหมือนหนอนยังไงไม่รู้ <laughs> โอเคทุกคนถุงยางอนามัยเราไม่ใช้ไอ้ลูกโป่งแล้วนะฮะเราใช้ถุงยางอนามัยนะครับในรอบสุดท้ายนี้ โอเคจัดไปเลยเพื่อนๆ ดูสิครับว่าถุงยางอนามัยจะระเบิดเหมือนลูกโป่งนั้นไหมนะฮะรอบนี้ น้ำเบกกิ้งโซดาเยอะกว่ารอบที่แล้วนะครับโอเคทุกคน โอเคไปดูกันเลยวู้ฮู้โอ้โหทุกคนครับโอ้โหทุกคนดูนี่สิโอ้โห โอ้โอ้ โอ้ผมเสียวมากผมหลบหลับตาก่อนแล้วกันทุกคนเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ เฮ้ยทุกคนมันเป็นยังไงเนี่ยโอ้โห โอ้มันใหญ่มากเลยนะทุกคนครับโอ้โอ้ โอ้ โอ้ ทุกคนครับ ว้าวโอ้ทุกคนมันใหญ่มากนะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ทุกคนครับมันใหญ่มากๆเลยโอ้โหแต่รู้สึกว่าถุงยางอนามัยจะรับได้นะครับผม โอ้โห โอ้โหคือถุงยางอนามัยมันใหญ่กว่าไอ้มันสามารถแบบขยายตัวใหญ่ได้กว่าลูกโป่งใช่ปะ แบบทุกคนดูนี่ดิ โอ้มันจะระเบิดไหมเนี่ย ผมเสียวมากเลยนะเว้ยเอ้ยเอ้ยอย่าระเบิดด้วย เออ เออ เออทุกคนครับมันใหญ่มากเลยทุกคนดูนี่ดิโอ้ โหไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละครับแต่ตอนนี้มันก็โตขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนครับ ว้าว ว้าวเว้ยรู้สึกว่าถุงยางรั่วโอ้ โอ้ถุงยางรั่วแล้วก็ระเบิดนะทุกคน ผมรู้สึกว่าถุงยางขยายได้ใหญ่กว่าลูกโป่งนะแต่มันก็แตกอยู่ดีอะครับถ้าใช้ขวดใหญ่แบบนี้นะโอ้โห สีม่วง ว้าว สุดยอดไปเลยครับทุกคนครับ <laughs> และนี่ก็คือเสื้อของผมนะฮะหลังจากการทดลองเสร็จสิ้นนะครับทุกคนโอ้โหเลอะไปหมดเลยสองลูกนี้มันยังไม่แตกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะทำให้มันแตกกัน แล้วก็นี้อย่า สุดยอดไปเลยเย้ ว้าว ว้าว สวยงามจริงๆนะฮะ โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะโอ้โหดูมือผมสิทั้งสองข้างเลยนะครับ มือผมก็พอมือผมโต๊ะก็พอโต๊ะนะดูสิโอ้โหโต๊ะมันสวยงามมากจริงๆนะครับนะโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามผมด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ